ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูการตัดหรือการสไลด์ในแนวของทวิกกี้นะครับว่าการตัดในทวิกกี้เนี่ยเราตัดลักษณะอย่างไรนะครับนะขั้นตอนแรกนะครับ ผมมีการแบ่งลักษณะโซนของส่วนนะครับ ส่วนครึ่งหลังหูนะครับ หรือลักษณะของจร เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวออกมาให้มองถึงความพลิ้ว หรือนะครับถึงความสวยงาม อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการดำเนินการหรือเป็นการทำงานในรูปแบบของ KTO by Academy เสร็จแล้วนะครับเราเป็นการเชื่อมต่อความหมายของผมก็คือโซนของซีกด้านหน้า โดยการวางกรอบวางชาย วางนาย วางแนว เพื่อให้กรอบลักษณะของทรงออกมาให้ดูถึงความพลิ้วหวานนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานเป็นการที่ผมเอาแนวของ KTO Academy หรือเป็นแนวของ fashion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับ ในสไตล์ KTO by Academy มาเล่ากล่าวนะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพเสริมสวยนะครับ เราจะได้ไปคู่ๆกันนะครับ ครับจากการดำเนินการก็คือโซนของซีกด้านจอนะครับ หลังจากที่เราได้จรในโซนของซีกด้านหน้าเสร็จแล้ว เราก็มาสร้างของความทุยในด้านหลังนะครับ แน่นอนนะครับ คุณน้องเขาต้องการลักษณะกึ่งของการทุยเป็นกึ่งของทวิกกี้ทวิกกี้ความหมายของผมก็คือ 1 จรต้องออกมาด้วยผิวหวานนะครับ2ท้ายทอยหรือตีนผมรากผมไม่ต้องออกมาด้วยขวานออกมาคมหรือลักษณะของความชัดเด่นในลักษณะกึ่งของทวิกกี้นะครับจากการตัดแน่นอนนะครับ การเริ่มก็คือการตัดจรการที่ 2 ก็คือการตัวคอเกียร์หรือหลังหูนะครับ การที่ 3 ก็คือการตั้งในกึ่งของพีระมิดเพื่อให้กรอบลายชายแนวออกไม้มองถึงความสวยงามครับ เป็นการทำงานนะครับ เป็นการที่เราเอารูปแบบ หรือเป็นการที่เราเอาเทคนิคในการทำงานในของ KTO Academy นะครับมาเผยแพร่หรือมาแชร์นะครับ หรือเอาหลักการการทำงานออกมาให้ดูเด่นถึงความสวยงามครับหลังจากที่เราได้โซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วนะครับ ผมมาตัดในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับ โดยการแบ่งในลักษณะของหลังหู หรือสร้างของความทุยนะครับ จะเห็นนะครับนะขอบลายชายแนวในลักษณะโซนของซีกด้านหลังในกึ่งของพีระมิด <coughs> ในลักษณะของ heart รูปมงกุฎรูปหัวใจในลักษณะของ crown area เนี่ยจะเห็นนะครับคุณทรงผมหรือลักษณะศีรษะของคุณน้อง <coughs> ออกมาได้ทุยนะครับ อันนี้ได้เป็นจริงนะครับนะ <coughs> คำว่าทุยความหมายของผมนะครับ จากการที่เราใช้เป็น laser cut หรือใช้ใบมีดเนี่ยค่อยๆดิวค่อยๆเจาะหรือค่อยๆไล่กรอบของทรงนะครับ จะเห็นนะครับทรงและ body เขาออกมาได้ทุยสวยงามมากนะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจนช่างเสริมสวย หรือลักษณะของการเรียนรู้ หรือลักษณะของการแบ่งปัน หรือลักษณะของการแชร์ วันนี้ผมออสและทีมงาน KTO Academy นะครับเอาหัวข้อหรือลักษณะของการเรียนรู้ในลักษณะกึ่งของคอนเทนต์ คำว่าคอนเทนต์ในความหมายของผมครับเราเอาความหลากหลายนะครับ <coughs> อาจจะเป็นการ cut นะครับ อาจจะเป็นการตัด อาจจะเป็นการ change color หรือการทำสีนะครับ หรือการใช้กรรไกรหรือการใช้ใบมีดทุกอุปกรณ์สัดส่วนนะครับ หรือการเซตทรงนะครับในแนวของใหม่ๆนะครับ อาจจะเป็นในและต่างประเทศนะครับ จากประสบการณ์ที่เรามีโอกาสไปแข่งนะครับ ผม world หรือเป็นผมโลกนะครับ อย่างที่นะครับเมืองคานหรือที่ฝรั่งเศสนะครับหรือเป็นลักษณะของการแข่งประเภททีม <coughs> ในลักษณะกึ่งของลาสเวกัสเราก็เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานแนวรูปแบบต่างๆ ในลักษณะของการกึ่งลักษณะทวิกกี้หรือเป็น hair by night นะครับคำว่า hair by night ความหมายของผมก็คือนะครับเขามีการแข่งในลักษณะของเป็นทีมหรือเป็นเดี่ยวก็มีนะครับในประเภท 3 วัน <coughs> วันแรกก็คือการตัดในกึ่งของผมสั้น ในกึ่งของ short hair ก็คือเอาผมยาวมาตัดนะครับ เป็นกึ่งลักษณะของความทุยอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็เก็บลักษณะของผมไว้นะครับ วันที่ 2 ก็คือมีการเคลียร์หรือลักษณะของการ bleaching หรือการฟอกของสีผมเพื่อให้สีผมเนี่ยมาทำเป็น hairpiece วันที่ 3 ก็คือ gala dinner หรือเป็นการแข่งในลักษณะของการเลี้ยงฉลองนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับนะอันนี้เป็นการแข่งในลักษณะของ world หรือเป็นผมโลกนะครับครับเสร็จแล้วนะครับเรามา change color นะครับ คำว่า change color ความหมายก็คือการใส่สีนะครับ ต้องยอมนะครับสีผมที่เรานำพาหรือเราเอาหลักการหรือเอาการทำงานเนี่ยนะครับ คุณน้องเขาไม่ต้องการให้เข้ม นะครับ ผมก็ใช้สี soft หรือสีอ่อนมานิดนึง <coughs> แต่จุดหลักนะครับ สุดท้ายเราก็มาใช้เป็น copper หรือลงโคนนิดนึง เพื่อให้ลักษณะของการปิดผมขาวนะครับ อันนี้เป็นการทำงาน อันนี้เป็นเทคนิค อันนี้เป็นการเรียนรู้ในลักษณะของการ cutting นะครับของ KTO Academy หรือการ change color ในลักษณะของการทำสีนะครับ การทำสีแน่นอนนะครับนะเราอาจจะมีใส่ตัวบำรุงมา mix นะครับมาผสมผสานเพื่อให้สีและลักษณะของการเคลือบผมออกมาให้ดูถึงความสวยงามครับเสน่ห์ของการทำสีแน่นอนนะครับ หัวใจหลักก็คือการอย่าให้สีเขาเลอะเทอะนะครับ <coughs> ส่วนนะครับการปิดผมขาวแน่นอนครับสีส่วนสีสว่าง เราอาจจะใช้เป็นสีที่ค่อนข้างที่เป็นลักษณะของ gold นะเป็นลักษณะของ gold เป็น golden อะไรลักษณะอย่างเงี้ยที่มันออกมาลักษณะของสีสว่างนิดนึง สุดท้ายเราก็อาจจะมา mix ในลักษณะของการใช้เป็น copper ใส่ผสมลักษณะของโกนผม หรือลักษณะของโกนก้นถ้วยนะครับแล้วลดไฮนะครับอาจจะอยู่ 3 หรือ 6%แล้วก็มาขยี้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 นะครับลักษณะของโคนเพื่อให้ปกปิดในผมขาวนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ จากโซนที่เราได้แล้วนะครับ ส่วนหน้า คือการที่เราแตะเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราก็ขยับนะครับ <coughs> ขยับในที่นี้ความหมายของผมก็คือขยับมาในโซนของซีกด้านหลัง หรือกึ่งของท้ายทอยหรือของความทุยนะครับ จากการที่เราเน้นในลักษณะของ cut หรือการตัด <coughs> หรือการลักษณะของการทำงานในรูปแบบเป็นลักษณะของการเคลียร์เลย หรือลักษณะของการใส่สีเพื่อให้สีออกมาได้ดูได้เด่นชัดนะครับ ครับเป็นการทำงานนะครับเป็นการที่ผมเอาแนวของนะครับ KTO Academy หรือเป็นแนวของ fashion สวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO Academy มาแบ่งปันหรือมาแชร์หรือให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพนะครับเริ่มนะครับไปด้วยกันนะครับ ครับอย่าลืมนะครับผมมีทาง 3 ช่องทาง ช่องทางแรกนะครับ ผมมีทางช่อง TikTok นะครับ ช่องทาง 2 มีทาง YouTube ช่องทางที่ 3 นะครับ มีทาง Facebook Live Everyday นะครับ <coughs> สองช่องทางนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ จากการที่เรา cut นะครับ ก็คือการตัดในกึ่งของทวิกกี้ <coughs> ในการเน้นลักษณะของจอนหรือเน้นลักษณะของไทยทอย เพื่อให้เขาดูถึงความพลิ้วหวานนะครับ จากการที่เราลักษณะของการที่เรา change color หรือการทำสี เราต้องการให้สีผมเขาออกมาได้ soft หรือออกมาได้เบา และอีกกรณีก็คือต้องการให้ปิดผมขาว อันนี้เป็นหัวใจแล้วครับนะ จากการหลังจากที่เรามีการทำสีเสร็จแล้ว เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 ถึง 30 นาที แล้วเราก็ไป change แชมพูก็คือสระนะครับ แล้วก็ใส่ตัว hair spa ใส่ตัวทรีทเมนต์หรือใส่ตัวหมักผม เพื่อดูแลหรือปกป้องของเส้นผมเขาออกมาให้ดูถึงความชุ่มชื้นนะครับ หรือถึงความสวยงาม ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านเข้ามาแล้ว อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ โอกาสหน้าเราและทีมงานนะครับ มีการทำงานในรูปแบบต่างๆ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับอาจจะเป็นงานที่เรามีโอกาสได้โชว์ทางช่อง TikTok หรือมีโอกาสแชร์ทางช่อง Facebook Live หรือลักษณะของการ YouTube นะครับ เพื่อนน้อง 3 ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษา แล้วก็เรียนรู้ได้ 3 ช่องทางนี้ฟรีนะครับ ส่วนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับนะอย่าลืมนะครับนะเป็นกำลังใจโดยการคอมเมนต์ <coughs> หรือเข้ามาแล้วคอมเมนต์แบบน่ารัก อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมและทีมงานนะครับ มีการเดินหน้าหรือก้าวต่อไปในการสอนหรือการเอาหลักการหรือเอาการทำงานในรูปแบบของการ cut การตัดหรือการ change color หรือลักษณะของการทำสีผม หรือลักษณะของการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆนะครับ ในสไตล์เรานะครับ KTO by Academy นะครับ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูแนวทางของการตัดผมในกึ่งของทวิกกี้นะครับ ว่าเราจะตัดอย่างไรนะครับ แน่นอนนะครับ ในหัวข้อที่เรามีการคอนเทนต์นะครับ เอารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นงานตัด งานซอย งานเกล้าผมงานลักษณะของการงานทำสีผมหรืองาน change color ในรูปแบบต่างๆนะครับนะอันดับแรกนะครับ ผมมีการใช้เป็นกรรไกรนะครับ เป็น scissor cut นะครับในลักษณะของการใช้กรรไกรเจาะหรือเลาะลักษณะของปลายหูนะครับ เพื่อให้เขามีการโค้งมนหรือให้มีความ smooth หรือให้มีความสวยงามครับ เสร็จแล้วเรามาพลิกมือในกึ่งของสะบัด cut เพื่อให้ขอบปลายชายแนวออกมาได้พลิ้วหวานหรือปัดไปในโซนของซีกด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ในลักษณะของการตัดจอนผมนะครับ การเรียนรู้หรือการเสริมสร้างเราสามารถไปร่วมๆกันนะครับ จาก point ลายแนวจากกรอบนะครับ ที่เรามีการสร้างในลักษณะกึ่งของจอนไว้ จากโซนของซีกด้านข้างหรือด้านหลังหูนะครับหรือตัวคอเกียร์ที่เรามาเชื่อมต่อนะครับในลักษณะของการเก็บและขอบของทรงนะครับจะเห็นนะครับใน body หรือลักษณะของการตัดทรงแน่นอนนะครับนะออกมาได้ผิวหรือลักษณะของความคมออกมาได้เด่นชัดครับเนี่ยนะครับเป็นนี้นะครับผมออสสมจิตดิษภักดีนะครับหรือ KTO Academy นะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานนะครับเอาแนวของลักษณะของ passion นะครับสวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO by Academy มาเล่ากล่าวมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพมาเล่าสู่หรือไปร่วมๆกันนะครับพอยแรกเราเริ่มจากการตัดจรพอยที่ 2 ก็คือเก็บขอบลายแนวพอยที่ 3 คือการพลิกหรือการสะบัดคัดหรือเป็นลักษณะของการตบหรือการสะบัดในลายแนวขอบของทรงเพื่อให้ผมลายขอบแนวของทรงออกมาได้ปัดถึงความสวยนะครับอันนี้เป็นลักษณะของหลักการดีกว่านะครับเสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเล็มมาเก็บในโซนของซีกหลังหูนะครับจะเห็นนะครับจอนเขาออกมาได้ผิวหวานมากครับสุดท้ายนะครับเรามาเก็บในโซนของซีกด้านหลังนะครับเพื่อสร้างกรอบลายแนวหรือความทุยในกึ่งของรากไทรนะครับเสน่ห์ของทรงรากไทรแน่นอนนะครับจอนต้องออกมาแหลมคมหรือมาผิวหวานนะครับส่วนท้ายทอยแน่นอนครับต้องมีรากออกมาได้มีลักษณะกึ่งของรากไทรนะครับจึงเป็นที่มาที่ไปนะครับในลักษณะของการที่เราเขาเรียกว่าคอนเทนต์หรือเอารูปแบบต่างนะครับมาคุยนะว่าวันนี้เราตัดผมนะครับในแนวกึ่งของทวิกกี้ฟรีสไตล์นะครับเราตัดในลักษณะอย่างไรนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามา trim มาเกลมมาเก็บในโซนของซีกด้านจอน จะเห็นนะครับจอนเขาออกมาได้ผิวหวานนะครับนี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับในการตัดจอนนะครับ ส่วนนะครับโซนของซีกด้านหลัง แน่นอนนะครับเรามาเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านจอนเพื่อให้ขอบลายแนวหรือจอนเขาออกมาได้มีความกลมกลืนจากจุดต่างๆนะครับ1จอน2คอเคลียร์ด้านหลังนะครับ3ก็คือรากผมหรือตีนผมนะครับ4ก็คือ crown area back heart ในโครงสร้างของศีระที่เราตั้งนะครับในกึ่งของพีระมิดวางกรอบลายชายแนวเพื่อให้ทรงเขาออกมาได้ทุยหรือมีความสวยงามครับแน่นอนนะครับวันนี้น้องนางแบบเขาเข้ามาคุยนะครับวันนี้ขอตัดเป็นผมกึ่งผมสั้นในลักษณะของ short hair หรือเป็น jingle นะครับการตัดแน่นอนนะครับเราเน้นลักษณะของการตัดจรออกมาให้ดูผิวหวานนะครับส่วนด้านหลังแน่นอนนะครับเราตัดลักษณะของคอเคลียร์ให้มีลักษณะกึ่งของลายและลากผมออกมาได้สวยงามส่วนนะครับหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับเรามาใช้หวีรองหรือลักษณะของ scissor over comb นะครับก็คือการเอาหวีรองกรรไกรนะครับโดยลักษณะของการดิวการเจาะหรือการไล่ลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงเขาออกมาได้ทุยออกมาได้สวยงามว้าว แม่เจ้านะครับช่วงพริบตาเดียวนะครับทรงและรูปแบบออกมาได้ทุยถึงความสวยงามมากครับอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับจากการที่เราคัดที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับจะเห็นนะครับทรงยังไม่มีการโบไดหรือการจัดเซตเลยรูปแบบของทรงจะออกมาได้สวยงามมากนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาใช้ปลายกรรไกรค่อยๆเซาะร่องของลายแนวของขอบของทรงเพื่อให้ร่องขอบลายแนวหรือทรงออกมาได้ผิวหวานหรือกึ่งของรากไทรนะครับ การ trim การเล็มการเก็บทุกสัดส่วนแน่นอนนะครับ เป็นเทคนิคเป็นการทำงานของ KTO Academy เพื่อต้องการที่เก็บและลักษณะขอบของทรง ให้ดูถึงความสะอาดหรือความพลิ้วหวานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณน้องเขาบอกนะครับ ขอให้ข้างๆพลิ้วหวาน หรือปัดไปในโซนของซีกด้านหลังนิดนึงนะครับ ไม่ต้องการให้หนาหรือพองนะครับ โดยการพลิกโดยการสะบัด cut หรือการไล่การวางขอบลายแนว หรือการ twist เพื่อปัดลักษณะลายแนวของขอบของทรงออกไปในโซนของซีกด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามา trim มาเล็มมาเก็บใน shape ของโซนซีกด้านบน โดยใช้กำหนดของ crown area หรือกึ่งกลางของศีรษะนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ การดึงผมแน่นอนนะครับ เราต้องการให้โซนของซีกด้านบนคือเป็นการดุ้ง หรือการเจาะการเหลาการดิวนะครับ ส่วนด้านขอบลายแนวหรือโซนของซีกด้านล่างนะครับ หรือเป็นลักษณะกึ่งท้ายทอยของโซนซีกด้านหลังแน่นอนครับสีละโครงสร้างลายแนวหรือกรอบลักษณะของทรงเขาเนี่ยนะครับศีรษะนะครับเขาเป็นส่วนโค้งเวลาเราตัด เราควรไม่ต้องนะครับไม่ เราควรตัดให้โค้งตามโครงสร้างศีรษะเขานะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ การจะตัดผมที่สวยนะครับ เราควรจะต้องดู body ดูลักษณะของทรงหรือ crown area ของรูปลักษณ์ของทรงเขา เสร็จแล้วนะครับ เรามาใช้เป็นกึ่งของ water spray นะครับ หรือเป็นการฉีดน้ำเพื่อการใช้ลักษณะของ laser cut นะครับ อันนี้เรามาเปลี่ยนลักษณะหลักของการทำงาน โดยการใช้ใบมีดนะครับ ดิวหรือเหลาหรือแซกของปลายผมนะครับ เพื่อให้ปลายผมเนี่ยออกมาได้พลิ้วหวานนะครับนะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ในการใช้ลักษณะของการใบมีด cut นะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจนเสริมสวยทุกท่านลองศึกษาดูนะครับ เทคนิคของการตัดผมนะครับที่ลักษณะของการเรามา mix มารวมกันนะครับ หรือการ content ที่เรารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นกรรไกรปัตเตอร์เลียนนะครับ หรือใบมีดเราสามารถที่จะนะครับมารวมหรือมาผสมผสาน หรือสามารถที่จะมาเขาเรียกว่า replay ให้กลับไปกลับมาการทำงานออกมาให้ถึงความเด่นหรือความสวยงามครับ เป็นเสน่ห์นะครับ เป็นลักษณะของการตัดผมในกลึงนะครับ ในกึ่งของทวิกกี้ฟรีสไตล์ครับ <coughs> ครับจากการที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เรามาใช้ลักษณะของหวีรอง เพื่อต้องการสร้างขอบลายแนวหรือทรงออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ จะเห็นนะครับว้าวนะครับ เก๋จริง ๆ นะครับ เท่จริง ๆ นะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าการตัดผมในแนวขึงของการ short hair หรือเป็นลักษณะของกึ่งของ jingle นี่นะครับแต่เทคนิคของการตัดแน่นอนนะครับ ปลายต้องให้ดูพลิ้วหวานนะครับ ความ soft ความละอ่อนละมุนหรือความนิ่มของทรงเนี่ยต้องมีหัวใจหลักของการทำงานนะครับ ส่วนการที่เราใช้ปลายกรรไกรค่อยๆ trim หรือค่อยๆเล็มค่อยๆเก็บ หรือค่อยๆเกาหรือค่อยๆเหลาแน่นอนนะครับ ทุกสัดส่วนของทรงต้องออกมาเป๊ะนะครับ ตามโครงสร้างตามสรีระ ตามรูปแบบของทรง เสร็จแล้วนะครับเรามาหวีมาเช็คนะครับ หรือมาเก็บในส่วนของปีกด้านข้าง ในลักษณะของโคนหลังหูนะครับ อันนี้เป็นหลักการหรือเป็นการทำงานเป็นการที่ผมเอาแนวทางดีกว่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับเขานะครับต้องการให้ลักษณะของปลายผมหรือลายในส่วนของซีกบนหูนะครับ ไม่ต้องการให้เศษผมหรือผมเนี่ยมาทิ่มลักษณะของต่ำลักษณะใบหู เพื่อต้องการให้ผมเนี่ยออกมาเป็นอิสระหรือความเบานะครับนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านรับชมอยู่ทาง YouTube นะครับ ท่านพึงพอใจนะครับในลักษณะของการตัดผมในกึ่งนะครับนะเป็นทวิกกี้ฟรีสไตล์ของออสเคทีโอคานามีท่านก็สามารถจะแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามา หรือนะครับเรียกใช้บริการได้นะครับในและนอกสถานที่นะครับ อาจจะเป็นงานตัดผมทวิกกี้อาจจะเป็นตัดบ๊อบนะครับหรือเป็นลักษณะของฟาร่านะครับ ทุกรูปแบบของทรงนะครับ อันนี้ท่านสามารถใช้บริการได้ทุกนะครับ ผมยินดีนะครับที่ให้การทำงานในรูปแบบทุกเวอร์ชันนะครับ ในลักษณะของทุกท่านนะครับเสมอภาคกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คในลักษณะโซนของซีกด้านหลังหูนะครับ เพื่อให้ทรงและรูปออกมาได้ผิวนะครับ จะเห็นนะครับจอนนะครับ หลังหูท้ายทอย ตลอดจนสีผมนะครับที่เขามีการ change color ในตอนที่1นะครับคุณน้องนางแบบเขาต้องการสีผมเป็น golden blonde นะครับหรือเป็นกึ่งของ copper ผสมผสานเข้าไปนะครับ เพื่อให้ทรงและสีออกมาได้สูงสวยงามครับ ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับตอนที่ 1 ก็คือการ change color ตอนที่ 2 ก็คือการ cut หรือการตัดหรือการทำสีนะครับ อย่าลืมนะครับเรามีทาง 3 ช่องทางนะครับทางช่องนะครับ ทางช่อง TikTok นะครับเพียงท่าน add นะครับ A กลมๆครับ SOMJIT นะครับผมออสสมจิตหรือออสทาง TikTok นะครับท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันผมเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบของการตัดการซอยซอยผมหญิงซอยผมชายเกล้าผม ทุกรูปแบบนะครับทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับส่วนทาง YouTube ผมแพนไปทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนนะครับหรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับท่านก็สามารถศึกษาและเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับสามช่องทางนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับฟรีทุก 3 ช่องทางนะครับครับเราเจอกันในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผม KTO KTO by Academy ครับแล้วพบกันเจอกันนะครับ อย่าลืมนะครับเทคนิคของการตัด อย่าลืมนะครับเทคนิคของการซอย อย่าลืมนะครับเทคนิคของการเรียนรู้นะครับ ท่านต้องนะครับ